สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ Kaset Part Time อยู่ที่แปลงมันระยอง 72 นะครับ มันแปลงนี้เป็นแปลงเดียวกับที่ประสบปัญหาล้มในวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ Kaset Part Time ตั้งใจที่จะพามาดูพัฒนาการของหัวมันนะครับ หลังจากที่ ตัดต้นที่ล้มออกไปนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับต้นปกตินะครับ ขนาดหัวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หัวของต้นที่ตัดหรือว่าต้นที่ไม่ถูกตัดจะใหญ่กว่ากันนะครับ ตอนนี้ต้นที่ ไม่ถูกตัดนะครับ อายุก็อยู่ที่ 6 เดือนกับ 20 วันนะครับ ส่วนต้นที่ตัดต้นใหม่นะครับ อายุต้นใหม่ก็จะอยู่ที่ ประมาณเกือบ 3 เดือนนะครับ ประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับ ล้มวันที่ 14 กันยายนนะครับ ทยอยตัดต้นตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 25 กันยายนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 7 ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่า พัฒนาการทั้งขนาดของลำต้น ขนาดของหัวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ขนาดของลำต้นตอนนี้ส่วนสูงก็ จะอยู่ที่ ประมาณเมตร 30 เมตร 40นะครับ บางโซนก็อยู่ที่เมตร 20นะครับ ตอนนี้การเจริญเติบโตของลำต้นก็เริ่มที่จะชะงักแล้วนะครับ เพราะว่า หมดฝนแล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้ใบล่างก็เริ่มที่ จะออกเหลืองแล้วนะครับ เป็นสัญญาณว่ามันสำปะหลังก็เริ่มที่จะ กลับมาลงหัวอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่า ขนาดของหัว จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ Kaset Part Time คุยให้ดู 3 ต้นนะครับ โดยเป็นต้นเก่าที่ไม่ตัดต้น 1 ต้นนะครับ แล้วก็ต้นที่ ตัดต้นออกนะครับ 2 ต้นนะครับ เพื่อเปรียบเทียบให้ดูว่าพัฒนาการของมันที่อายุ 6 เดือนกับ 20 วันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ต้นแรกนะครับ เป็นต้นที่ ปกตินะครับ ไม่โดนตัดต้นส่วนสูงของต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับ ขนาดหัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ Kaset Part Time คุยให้ดูส่วนหนึ่งนะครับ ขนาดของหัวก็อยู่ที่ประมาณขวด M150 นะครับ วันนี้ ไม่ได้เตรียมขวด M150 มานะครับ แต่จะเปรียบเทียบให้ดูกับ ด้าม ของเสียมนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ไม่ถือว่าใหญ่มาก ไม่ถือว่าเล็กมากนะครับสำหรับมัน 6 เดือนกับ 20 วันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ต้นที่ ตัดต้นออก ดีกว่านะครับ โซนนี้ก็ตัดต้นประมาณวันที่ 22 23 24 25 นะครับ ขนาดต้นขนาดหัวนะครับ ก็ถือว่าห่างกันชัดเจนนะครับ สีของเปลือกหัวนะครับ ก็ ห่างกันสีของเปลือกหัวนะครับ ก็ ต่างกันเล็กน้อยนะครับ โดย สีของเปลือกหัวต้นที่ตัดต้นออกนะครับ ก็จะเป็นสีใสๆนะครับ ออกขาวๆหน่อยเหมือน สีของมันสำปะหลังอายุ 3-4 เดือนนะครับ ส่วนสีของหัวมันสำปะหลังที่ไม่โดนตัดต้นนะครับ ความใสก็จะลดลงนะครับ สีก็จะเริ่มขุ่นนะครับ ก็เป็นสัญญาณว่ามัน เริ่มมีแป้งแล้วนะครับ ในช่วง 6 เดือนนะครับ ขนาดหัวก็ห่างกันเกือบ 2 เท่านะครับ ก็แสดงว่า มันชุดที่ตัดต้นออกนะครับ มีการหยุดพัฒนาการของหัว ไปประมาณ 2 เดือนนะครับ ถึงแม้ว่า Kaset Part Time จะเข้ามาให้ปุ๋ยทางดิน 1 ครั้งนะครับ โดย อัตราที่ให้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 1 กระสอบต่อพื้นที่ 2 ไร่นิดๆนะครับ แล้วก็มีการฉีดทางใบอีก 2 ครั้งนะครับ ขนาดหัวก็ ถือว่าเติบโตค่อนข้างช้านะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับต้นปกติ ที่ ไม่มีการตัดต้นออกนะครับ ก็จะห่างกันเกือบ 2 เท่าทีเดียวนะครับ รวมทั้งขนาดของลำต้นนะครับ ก็มีการ หยุดพัฒนานะครับ ต้นใหม่ที่งอกขึ้นมา ดูแนวโน้มแล้วไม่น่าที่จะ นำไปทำพันธุ์ต่อได้นะครับ ยกเว้นว่าจะหาพันธุ์ไม่ได้จริงๆนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ ขนาดหัวก็ใกล้เคียงกันนะครับ โดย สีของเปลือก หัวก็จะออก ขาวๆนะครับ ยังเป็นสีใสๆยังไม่ขุ่นนะครับ เหมือนกับ สีของหัวมันอายุ 3-4 เดือนนะครับ แสดงว่าในช่วงที่ ผ่านมานะครับ ประมาณ 2 เดือน ครึ่งนี้นะครับ มันสำปะหลังใช้เวลาส่วนมากนะครับ ไปกับการพัฒนาทรงพุ่มนะครับ เน้นการเจริญเติบโตของ ลำต้นและก็ใบใหม่นะครับ ส่วนที่เป็นหัวก็ถือว่ามีการพัฒนา ขนาดของหัวที่ค่อนข้างช้ามากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ ต้นข้างๆกันนะครับ แปลงนี้ Kaset Part Time ตั้งใจที่จะขุดตอนอายุประมาณ 10-11 เดือนนะครับ โดยในช่วงอีกประมาณ 1-2 เดือนนะครับ ต้นเก่าก็น่าจะมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างช้าแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ ใบของต้นเดิมนะครับ ก็เหลืออยู่ ค่อนข้างน้อยนะครับ อีกประมาณ 1 เดือนหรือว่าเดือนครึ่งนะครับ น่าจะสลัดใบทิ้งเกือบหมดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ต้นที่ งอกใหม่แบบนี้นะครับ ก็จะยังมีใบหลงเหลืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสที่ หัวจะขยายใหญ่ ทันกันนะครับ ก็ อาจจะยังมีอยู่นะครับ เพราะว่า อย่างน้อยนะครับ ใบของ ต้นใหม่นี้นะก็น่าจะอยู่ไปอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสที่ หัวนะครับ จะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ ถ้าจะให้ไล่ทันกันนะครับ Kaset Part Time คิดว่าอาจจะ เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่ประสบปัญหามันล้มแบบ Kaset Part Time นะครับ หากท่านจะตัดสินใจแบบ Kaset Part Time นะครับ ก็คือมีการตัดต้นใหม่นะครับ ท่านก็อาจจะ สูญเสียต้นพันธุ์นะครับ เพราะว่าต้นที่งอกมาใหม่นะครับ โดยเฉพาะ ช่วงที่ Kaset Part Time ตัดนะครับ เป็นช่วงปลายฝนนะครับทำให้การเจริญเติบโตของลำต้นนะครับ เป็นไปค่อนข้าง ช้านะครับ เพราะว่า ขาดฝนไปนั่นเองนะครับ มันสำปะหลังมีระยะเวลาการเจริญเติบโตค่อนข้างจำกัดนะครับ เพราะว่า ช่วงกลางเดือนกันยายนนะครับ ก็เป็นช่วงปลายฝนแล้วนะครับ หลังจากตัดออกก็เป็นช่วง ก็จะมีฝนตกอยู่อีกประมาณแค่ 1 เดือนเท่านั้นนะครับ ทำให้การเจริญเติบโตของ ต้นมันนะครับ การพัฒนาโครงสร้างก็จะหยุดลงไปด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในช่วงที่มันสำปะหลังพัฒนาทรงพุ่มนี้นะครับ ขนาดของหัวก็จะมีการ หยุดชะงักการเจริญเติบโตอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สังเกตจากต้นที่ Kaset Part Time ขุดให้ดูทั้งสองต้นนะครับ ทั้งสองต้นมีขนาดหัวที่เล็กกว่า มันที่ไม่ตัดต้นเกือบ 1 เท่านะครับ ก็เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของพี่น้องนะครับ แต่ท้ายสุดแล้วนะครับ ขนาดของหัวมันแปลงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยว Kaset Part Time จะ อัปเดตให้ดูเป็นระยะนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ